สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo 2.5 ตัว G ปี 2005 ค่ะ รถสวยใสสภาพเดิมๆทั้งคันเลยค่ะ สีสวยมากนะคะ สีงามรอบคันเลย รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ไฟตัดหมอกพร้อมใช้ ภาษีพรบใช้ยาวไปถึง 17 สิงหาคม ปี 2567 ปลายปีหน้ากันเลยค่ะ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอนกันเลย รถขับไปแล้ว 300,000 กิโลเมตรนะคะ ระบบเกียร์ธรรมดา เกียร์ดีสมบูรณ์ใช้งานได้ครบตามปกติ ไม่หลุดไม่หอนค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 ซีซีเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีสมบูรณ์ค่ะ อัตราเร่งดีเลย น้ำไม่ไอไม่ดันนะคะ คานหน้าเดิมสวยค่ะ น็อตซุ้มซอกตะเข็บต่างๆ แน่นเดิมค่ะ แผ่นเพจสมบูรณ์ไม่เคยแกะ ช่วงล่างดีพร้อมใช้ ล้อแม็กดำสุดหล่อ ยางดีปีใหม่ๆทั้ง 4 เส้น ดอกยางเต็มๆกันเลยค่ะ ใช้กันไปยาวๆ กระบะไลเนอร์ค่ะ พื้นที่กระบะกว้างๆ ลอนกระบะสวยไม่ผุไม่สนิม ฝากระโปรงท้ายกับน็อตยึดฝากระโปรงท้าย สภาพสวยบางเดิมเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยดีมากค่ะ แอร์เย็นฉ่ำรอบคันเลย รถมีแอร์แบ็กคู่หน้า เบรก ABS พวงมาลัย power เพลงเพราะๆมีให้ฟังค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานเลยนะคะ กุญแจรีโมทพร้อมกุญแจสำรองครบเลยค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าสวยสะอาดเรียบร้อย ไม่มีฉีกขาดไม่ช้ำไม่โทรม มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน เบาะแคปเป็นเบาะหนังหนานุ่มนั่งสบายสวยๆเลยค่ะ มีริ้วรอยคราบเปื้อนเล็กน้อยนะคะ ตามการใช้งาน รถสวยสภาพเยี่ยมค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ ซื้อไปเติมน้ำมันอย่างเดียวใช้งานต่อได้สบายเลยค่ะ ใครหาใช้อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน คันนี้เล่มทะเบียนครบ มาส่งต่อกันในราคาขายเงินสดนะคะ เพียง 148,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้ที่เบอร์ 063-668-9924 และเบอร์ 082-059-9924 ค่ะ หรือจะเพิ่มเพื่อนทาง ID Line ได้ตามนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถเข้าไปดูเครดิตของทางผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้ได้เลยค่ะ รถอยู่ปทุมธานีนะคะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถโทรติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ